ว่าแม่อ้อมบูลลี่ลูกนะ เนี่ย คือความสะอาดนะคะ เอาจริงๆเลยนะ กรงของเอ่อเมฆหมอกรุ้งเนี่ย เขาสะอาดมาก คือไม่ว่าจะเป็นถ้วยอาหารเขาหรืออะไรเขาแม้กระทั่งกระบะทรายเขาเนี่ย คือสี่ตัวนะคะ แต่ว่าจะอึจะฉี่อะไรไม่สกปรกไม่เหม็นไม่เลอะเทอะมันมีความเป็นระเบียบมากอะ่ะ คือเมฆหมอกรุ้งเนี่ยแม่อ้อมเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กๆใช่ปะเพราะว่า ตั้งแต่สองเดือน คือเอางี้ดีกว่าแค่แบบประมาณไม่เกินสองเดือนนะทั้งหมดเลยอะทีนี้เขาความที่เขาอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กๆ มันก็คือเป็นมันเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเป็นมัน มันเป็นนิสัยด้วยหรือเปล่าความเป็นระเบียบของเขาเนี่ย มันมันทำให้ เอ้ยอ้อย <laughs> มัน สกปรกหน่อยก็ไม่ได้สกปรกนิดนึงก็ไม่ได้แล้วพื้นบ้านพื้นทุกอย่างนี่ก็คือสะอาดไม่มีสกปรกเลอะเทอะอะไรเลี้ยงเนี่ยแบบสี่ตัวเนี่ยบอกเลยนะคะแม่ว่าไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่ลำบากใจด้วย แต่ไอเนี่ยถามว่ามันเหนื่อยใจกับไอ้ขนมถ้วย นะ ถ้าเป็นระบบแค่ปื๊ดกับ เอาปื๊ดเอาเอาแค่อย่างนี้ดีกว่านะไอ้สามตัวเนี้ย ไอ้สามตัวเนี้ยคือยะหยาไอ้หนมถ้วยแล้วก็ไอ้ส้มมาเนี่ยมันวุ่นวายนะคะ กับกรงนี้ เอางี้นะมันเป็นแบบนี้นะเออ ส่วนกรงเนี้ยเขาไม่มีปัญหาเลยลูกแม่อ้อมเนี่ยเขาเป็นแมวที่ค่อนข้างสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบอะ เออสกปรกนี่สกปรกหน่อยก็เรียกแล้วอะไรหน่อยนิดหน่อยไม่ได้ก็จะเรียกแม่ตลอดทุกสิ่งทุกอย่างนะความที่เขาอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กๆส่วนไอ้เอียเนี่ยก็ดูมันนอน <laughs> มันอ้วนมาก แล้วมันจะนอนอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวเนี่ยค่ะ ไอ้ตาลไม่ลงมาหรอก ไปส่องเดี๋ยวมันตื่น ส่องส่องอื้อเลยอื้อเลยส่องเลยอื้อเลยอื้อ มันมันมันตัวมันตัวมัน เนี่ยนะ ไอ้นี่ก็กินเก่งค่ะอ้วนตุ๊บเลย ไอ้นี่ก็อ้วนตุ๊บเลยทองม้วนเนี่ยกินเก่งค่ะ ตาลเขาอยู่ของเขานี่แม่เอ๋ให้มะโฮมาให้กินเสริมภูมิ ให้กินเสริมภูมินะคะแม่เอ๋ให้มะโฮมาเพราะว่า ตาลอ่ะมันมันภูมิไม่ดีขนเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวขึ้นแต่ไอ้ลุงไม่ยอมกินค่ะเวลาให้มันแล้วมันมันปิ้นออกแต่ตาลน่ะกลืนเข้าไป ป้อนยาง่ายอยู่ไอเอียนี่แม่อ้อมพอดีหมอเขาวันนั้นเขาให้ยาถ่ายพยาธิมาเกินแม่อ้อมก็เลยมาถ่ายพยาธิมันเพราะว่ามันฉีดวัคซีนไปแล้วแล้วก็ถ่ายพยาธิไปแล้วตอนต้นปีพอดีมียาถ่ายพยาธิแม่อ้อมก็เลยให้มันกินด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไปกิน จิ้งจกนกหนูมาก็เลยโอเคเอาไว้ให้มันเนี่ยแหละ หมอบอกว่าไม่ต้องคืนพี่อ้อมเอาไว้เลยก็เลยให้มันกินไป อืม อืม เออพี่ฝนเนี่ยนะคะ พี่ฝนกับหมูหวานน้องกระต่ายเนี่ยนะคะเปรียบเทียบแล้วนะคะก็คือ หมูหวานเนี่ย อายุ สิบสามขวบ หลบฝนนี่ประมาณสิบหกถึงสิบแปดแล้วกระต่ายเนี่ยหมูหวานเนี่ยถ้าโดยโดยเขาเรียกว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยอายุโดยอายุแล้วเนี่ย หมูหวานอ่ะจะแก่กว่านะคะเพราะว่าหมูหวานเนี่ยใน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 เอ่อกระต่ายเนี่ยถ้าอายุเท่าหมูหวานเนี่ยประมาณแปดเก้าสิบแล้วซึ่งหลบฝนเนี่ย แปดเก้าสิบไหมอ่ะแม่อ้อมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูนะว่าเขาวัดกันยังไง อ่ะเดี๋ยวเขาวัดกันยังไงแล้วเดี๋ยวแม่อ้อมค่อยมาบอกตอนท้ายกันแล้วกันว่าเท่าไหร่ นะคะ ถ้าจริงๆแล้วก็คือรวมๆแล้วหมูหวานนะเขาแก่กว่านะคะเขาอายุเยอะกว่าแต่หมูหวานเนี่ย เขามีความพยายามในการดูแลตัวเขาเองคือเขาจะเดินเขาจะโดดเขาจะนู่นนี่นั่นของเขาตลอดทั้งที่ขาหลังเขาแปรนะคะตาเขาฟางสองข้างแล้ว ถ้าหมูหวานหลับไปก็คือหลับไปนะคะเพราะว่าเขาอายุเยอะจริงๆแต่เขายังตราบใดที่เขายังกินได้ปัญหามันไม่เกิดนะคะส่วนเนี่ย ไม่เอาอะไรเลยเดินก็ไม่เดินอะไรก็ไม่อะไรแต่ถามว่าเดินเองได้ไหมเมื่อเช้านี้ก็เดินเข้ากรงเองนะคะเมื่อคืนก็เดินเข้ากรงเองแต่ขี้เยี่ยวเละเทะ ทีนี้เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยก็นอนตรงเนี้ยค่ะเละเทะอยู่ตรงเนี้ยเมื่อคืนก็เละเทะอยู่ตรงเนี้ยค่ะคือแม่อ้อมก็ ขี้เสร็จแม่อ้อมก็เอ่อเอาเข้ากรงเมื่อคืนนี้เสร็จแล้วปรากฏว่าฉี่นะคะฉี่เต็มกรงเลยแล้วทำยังไงล่ะมันลำบากนะคะแล้วผ้าเนี่ยซักละเมื่อกี้ ตากแล้วต้องต้องเอาลงเครื่องอะซักเองไม่ไหวเพราะว่าซักเองแล้วมันแห้งช้าต้องปั่นเครื่อง ก็เลยปั่นเครื่องไปแล้วแล้วก็เมื่อกี้แพมเพิร์สมาละผืนใหญ่โอเค แต่แพงนะคะหกชิ้นร้อยหกหกชิ้นร้อยอ่ะอ่ะหกชิ้นร้อยหนึ่ง ก็วันเมื่อวานก็ฉี่ใส่เพิร์สแต่เพิร์สมันอันเล็กไง ทีเนี้ยหมาเนี่ยมันตัวใหญ่เพราะฉะนั้นมันไม่อยู่มันเอาไม่อยู่ แต่ไม่รู้อันนี้จะเอาอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าก็ก็ใส่ได้อยู่มั้งรู้สึกแม่อ้อมดูแล้วมันใหญ่อยู่พอดีตัวเขานั่นแหละ ก็จะลองดูนะ เพราะว่าจริงๆแล้วฉี่ใส่กรงเนี่ยมันกลางคืนเนี่ยเมื่อคืนนี้แม่อ้อมมองไม่เห็นเลยแล้วทีนี้มันลำบากไงเวลาล้างเนี่ยเสร็จแล้วก็ต้องคือตัวเปียกเปียกก็เอาผ้ามาซับซับเสร็จก็ซับไม่ทั่วเพราะว่ามันมืด มันมืดก็เอาไฟมาส่องแล้วแหละแต่มันก็ไม่เหมือนกลางวันใช่ไหมแล้วหรือใส่แพมเพิร์สอย่างเงี้ยอืม ไม่ยอมช่วยเหลือตัวเองอะค่ะ เอาแต่นอนบางทีทิ้งตัวด้วยนะทิ้งตัวเลยทิ้งตัวให้แม่อ้อมมาอุ้มเข้ามาแล้วคิดดูน้ำหนักยี่สิบสามสิบโลอย่างเงี้ยมันลำบากปะล่ะ ยี่สิบห้ายี่สิบหกโลอย่างเงี้ยเออมันไม่ใช่สิบโลห้าโลซะที่ไหนอะหมูหวานมันแค่โลกว่าแม่อ้อมจะอุ้มมันยังไงก็ได้นี่มันตั้งยี่สิบโล แล้วเวลาจะไปไหนนะแม่อ้อมก็ลำบากใจมากๆเพราะว่าหลบฝนน่ะ ถ้าช่วงเช้าแม่อ้อมไปหาพ่อไปหาหมออย่างเงี้ย มันค่อนข้างยากมากๆเลยเพราะว่าพอไปปุ๊บตอนเช้าเนี่ยแม่อ้อมต้องให้เขาออกมาอยู่ข้างนอกตรงเนี้ย เมื่อวันพุธที่กลับมาก็คือเละไปหมดเลยเละแบบเละใช่ไหมคะแล้วเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าวันพุธเนี้ย ก็คงจะเหมือนเดิม ก็คงจะเหมือนเดิมก็คือแม่อ้อมจะเปิดกรงไว้ให้ทุกอย่างเลยนะคะเอากินแล้วก็เข้าแต่ก็คือไม่ ไม่เข้าก็คือนอนฉี่อึอยู่ข้างนอก ไม่ยอมช่วยเหลือตัวเองไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช่ไหมจะมาเคืองว่าเราไล่กลับดาวก็ไม่ใช่ <laughs> ไม่กินข้าวกับดาวหมาไป นู่นของกินนี่เมื่อกี้ของมาส่งแล้วนะคะเจอไฮเจอไฮเม็ดกรอบมันจะเล็กเม็ดมันจะเล็กไงของเจอไฮทีเนี้ยไม่ยอมกินเอ่อ ไม่ยอมกินสมาร์ทฮาร์ทโก แม่อ้อมก็เลยต้องไปให้อ่างไลแล้วเป็นแม่อ้อมก็ซื้อเป็นเม็ดเล็กแล้วนะคะสำหรับหมาเล็กแล้วนะก็มันก็ไม่กินไม่อร่อยนะแม่อ้อมก็เลยโอเควันนั้นพอดีเขาแถมเจอไฮเม็ดกรอบมาเราก็เห็นแล้วเม็ดมันเล็กมากกินแล้วมันกรุบกริบกรุบกริบคู่กับเม็ดนิ่มนะแล้วก็มีอาหารเปียกก็คือกินสลับไปสลับมาคิดดูนะคะว่า ดูแลดีขนาดไหนตามใจขนาดไหนพัดลมจ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงเมื่อเช้านี้ก็มีเช็ดขี้มูกให้ขี้มูกเขียวอือเลย ดูแลดีขนาดไหนมันยังไม่มันยังเคืองแม่อ้อมอยู่เลยทุกวันเนี้ย พูดอะไรกับมันนะมันไม่สนใจเลยนะมันทำเป็นแม่อ้อมเป็นอากาศธาตุนะอืม ดูมันละกัน มันร้ายค่ะ ดูดูความที่ปื๊ดเป็นที่รักของน้องอะดู ยะหยามานอนหนุนตูด แล้วนี่แทนที่จะหนุนพี่มัน <laughs> มันไม่หนุนพี่มัน มันหนุนตูดปื๊ดเนี่ยมันนอนอยู่กับปื๊ดอยู่ ดูดูมันน่ารักเนาะ มันรักปื๊ดดิ รักมากเลย พี่วันอยู่นี่ค่ะพี่วันเขานอนของเขา พี่ปื๊ดเนี่ยน้องน้องๆเนี่ยจะรักเพราะว่าเขาไม่ทำน้องนะคะน้องแกล้งเขาก็ได้แต่ร้องแอ๊กแอ๊กแอ๊กไม่ทำน้องเลยไม่ทำกลับ น้องก็เลยรัก อันนี้ก็เล่นคนเดียว ก็ปิดไอเย็นแล้วม่อนอยู่ไหนเนี่ยเอ้าม่อนอยู่เหรอลูกแม่นึกว่าม่อนไม่อยู่เปิดไอเย็นให้ม่อนหน่อยม่อนขี้ร้อน
นะคะว่าสิบสามขวบสู้ชีวิตเห็นไหมคะ ไปเร็วลูกเร็วไป ไปเร็ว แม่อุ้มไปไหนไปดูวิ่งนะคะ
ดูเขาเดินนะคะดูเขาวิ่งนี่ค่ะนี่ค่ะดูนะคะ เออเขาบอกว่าอาตายกระต่ายสิบขวบเท่ากับอายุเจ็ดสิบห้าหมูหวานย่างสิบสามขวบ ก็แปดสิบเก้าสิบแล้วนะคะ หลบฝนก็เหมือนกันค่ะก็คือหลบฝนกับหมูหวานเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันก็คือใกล้เคียงกันแต่แต่แต่ดูหมูหวานค่ะแต่ดูหมูหวานค่ะเห็นไหมคะว่าเขาเนี่ยสู้ชีวิตขนาดไหน ขาเขาเป็นแบบเนี้ยแต่เขาก็แบบเนี่ยเดินดูขาเขาแปรเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะเขาก็แบะออกแต่เขายังมีขาหน้าอยู่ นะแล้วเขาก็ดันขาหลัง พอช่วยพยุงไปเห็นไหมคะ ว่าเขาสู้ชีวิต แต่พี่หลบฝนเนี่ยไม่เอาอะไรเลยเนี่ยอายไหมอายหมูหวานไหมเนี่ย มันน่าอายหมูหวานไหม เห็นไหมคะดูสิคะดูขาเขาเห็นไหมคะ เนี่ยเขายิ่งกว่าหลบฝนอีกเขายืนไม่ได้นะคะแต่หลบฝนยังยืนได้อยู่แต่เขาเนี่ยยืนไม่ได้แล้วเขาได้แต่ขาหน้าเนี่ยเขาก็วางของเขาอยู่เงี้ยแต่เขาก็ดีดตัวเขาไปได้เอาดูคิดดูแล้วกันเอออายไหมอายหมูหวานไหม <laughs> เห็นไหมคะ เต้ เต้อย่าทำหวานสิลูก อันนี้อันนี้แบบใหญ่นะคะ ใส่ได้แล้วนะคะ อันนี้ หกชิ้นร้อยหนึ่งหกชิ้นร้อยหนึ่งนะคะ นี่ ก็คือใส่ไว้เพราะว่าเดี๋ยวตอนออกไปกินข้าวเนี่ย ฉี่แน่นอนแล้วเพิ่งจะล้างไปเมื่อเช้านี้ฟอกสบู่ไปเรียบร้อยแล้ว ก็อย่างน้อยก็คือให้มันซึมออกมาน้อยหน่อยเพราะว่าฉี่ทีนึงเยอะนะคะ ก็ใส่ไว้ให้ก่อน แต่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะไม่ไม่สนใจแม่เลยแม่จะทำอะไรก็ทำโกรธ บาปนะ โกรธแม่เนี่ยบาปนะบอกเขาก่อนนะเออ ดูแลเนี่ยอย่างดีเนี่ยบาปนะเนี่ยมาทำเป็นเมินใส่เชิดใส่เนี่ยฮะ คืนนี้จะกินไหม ฮะเม็ดกรอบกับเม็ดนิ่มเนี่ย จะกินไหมแผลหายแห้งแล้วล่ะค่ะวันนี้ก็เลยเอา ซี ยี่สิบ เช็ดแม่เอกบอกให้ใช้ ซี ยี่สิบ เช็ดแต่ช่วงที่มันเป็นหนองแม่อ้อมใช้ ซี ยี่สิบ ไม่ได้ใช้น้ำเกลือกับกับเอ่อยา ที่ทาแล้วให้มันแห้งตอนนี้มันแห้งแล้วก็ใช้ ซี ยี่สิบ เช็ดแล้วก็แปะพลาสเตอร์ไว้แล้วไม่ได้ทายาแล้วค่ะแต่แปะไว้เพื่อให้กันแมลงวันแมลงหวี่มาแทะแผลเพราะว่าแผลมันเขาเรียกว่ามันยังนิ่มๆอยู่นะคะมันยังไม่ได้สมานกันดี อืม กินข้าวหมดแล้วคือ เดี๋ยวเม็ดเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเม็ดเดี๋ยวเปียกอยู่อย่างเงี้ยอันเนี้ยอันนี้เม็ดนะคะเม็ดอย่างที่แม่อ้อมบอกว่าไม่กิน อ่าไม่กินไอ้นี่อะไรนะ อ่า สมาร์ทฮาร์ทละไม่กินละฉันจะกินเจอไฮละอ่ะ แต่ว่าเผอิญกินไม่เยอะก็เลยพอได้อยู่แล้วเนี่ยแม่อ้อมรอให้ฉี่ก็ไม่ฉี่นะคะ ใส่เพิดไว้ ถ้าเกิดเข้ากรงเดี๋ยวก็ไปฉี่ในกรงอีกแล้วตอนนี้ฝนมันลงเม็ดอยู่เนี่ย แล้วเราก็จริงๆก็ไม่อยากให้นอนยุงมันกัดแต่ถ้าเข้ากรงนี่เอาละเดี๋ยวเป็นเรื่องละแล้วจะเอายังไงเนี่ยไปลุกขึ้นลุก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 ไปเข้ากรงไปยุงมันกัดลุกไปลุกขึ้นฝน เร็วเร็วเร็วลุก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  ลุกสิ ไม่ต้องให้แม่อุ้มขึ้น อืม เป็นผู้ชายสะเปล่านะสู้หมูหวานไม่ได้เลย หมูหวานมันเป็นผู้หญิงแท้ๆตัวนิดเดียวเนี่ยมันเก่งมากเลยนะ นี่อะไรอ่ะเป็นผู้ชายอกสามศอกเนี่ย เออ
แม่อ้อมไปดูเทียบอายุแล้วนะคะ หมูหวานเนี่ย ถ้าเทียบอายุกับคนหมูหวานอายุที่แปดสิบเจ็ด พี่ฝนถ้าเทียบกับคนก็อยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดหรือเจ็ดสิบแปดหมูหวานแก่กว่านะคะเนี่ยหมูหวานแก่กว่า แล้วดูนางดูนางเนี่ยดูนางนอนนี่น่าสงสารมากเลย คือเอาผ้ามาให้อ่ะแม่อ้อมปูผ้าให้นางอยู่วันสองวันนะคะปรากฏว่านางอ่ะ ไม่เอาไม่ชอบก็คือเรื่องของเรื่องก็คืออึเนี่ยนะคะมันจะอยู่บนผ้าแล้วเขาจะรำคาญแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยอึมันจะอยู่บนลงไปในร่องหมดเพราะฉะนั้นเขาจะนอนสบาย นอกจากป่วยนะคะนอกจากป่วยเขาถึงจะยอมนอนกระต่ายอ่ะ เขาก็เห็นอย่างที่เห็นนะคะว่านางกระโดดเก่งมากอะไรมากนะคะนางกระโดดเก่ง นะนางแก่กับพี่ฝนแต่ว่านางคือ ไม่สำออยเหมือนพี่ฝนเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูพี่ฝนกันนะคะอยู่ข้างนอกตอนนี้